ทุกคนรู้ไหมคะว่า 99.99 ถูกกว่า 100 แต่ในขณะเดียวกันเลข 7 กับเลข 5 ก็ได้ผลเหมือนกันค่ะ จริงๆ แล้วการตั้งราคาแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็น Charm Pricing ค่ะ ซึ่ง Thomas and Morris นะคะ นักจิตวิทยาการตลาดเคยทำวิจัยไว้ค่ะ ว่าตัวเลขที่ลงท้ายด้วย 9 7 หรือว่า 5 เนี่ยจะส่งผลให้คนมองว่าราคานั้นเนี่ยถูกกว่าหรือว่าผ่านการลดราคามาแล้วทั้งๆที่จริงๆเนี่ยต่างกันแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองค่ะอ่ะเอาอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเราขายหนังสือราคา 3,000 บาทกับ 2,997 บาท คุณว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าอันไหนคุ้มกว่ากันคะแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ 2,997 ถึงแม้ว่าจริงๆอาจจะต่างกันแค่ 3 บาท แต่ว่าในใจคนซื้อเขาจะรู้สึกว่า เออ มันผ่านการลดราคามาแล้วนะ ดูน่าซื้อกว่า แล้วตัวเลข 7 แล้วก็ตัวเลข 5 นะคะ จะมีผลใกล้เคียงกัน เช่น 4,995 บาท เวลามองจะรู้สึกว่า อุ้ยร้านตั้งใจลดราคามาให้ละ มันก็เลยเป็นการสร้างภาพลวงตาของความคุ้มค่าให้กับสินค้าได้แบบเนียนๆเลยค่ะ นี่คือเกมทางตัวเลขที่แบรนด์ทั่วโลกใช้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจจากความรู้สึกมากกว่าเหตุผลทางตัวเลขค่ะ และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักการตลาดจึงต้องรู้เทคนิคทางจิตวิทยาด้วยนะคะครูหวานเองก็มีการใช้เทคนิคการตั้งราคาอีกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่ใช้กับทั้งของร้านค้าออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามเพจครูหวานไว้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาความรู้อะไรดีๆ แบบนี้มาให้อีกนะคะ